สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสำหรับคลิปนี้คุณครูจะมาอธิบายความหมายและความสำคัญของบทเพลงจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าบทเพลงแต่ละเพลงเนี่ยจะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปและบทเพลงก็ยังให้ข้อคิดต่างๆกับผู้ฟัง ซึ่งบทเพลงมีความสำคัญต่อมนุษย์ดังนี้ 1. ผ่อนคลายความเครียดความเหน็ดเหนื่อย 2. ช่วยขัดเกลาจิตใจ 3. บทเพลงให้ข้อคิดที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 4. เพลงบางเพลงช่วยปลุกใจสร้างความสามัคคีค่ะ 5. บทเพลงยังสร้างความสุขความสุนทรีให้แก่ผู้ร้องและผู้ฟังค่ะ 6. สร้างความคิดและจินตนาการให้กับผู้ร้องและผู้ฟัง เรามารู้จักความหมายและความสำคัญของบทเพลงปลุกใจกันนะคะ เพลงปลุกใจสร้างความคึกคักฮึกเหิมเร้าใจมีจังหวะหนักแน่นเข้มแข็งในสมัยอดีตมักใช้ในการบรรเลงศึกสงครามเพื่อให้ผู้ฟังเกิดความฮึกเหิมกล้าหาญและรักชาติสร้างความสามัคคีให้คนในชาติได้ค่ะ เราไปรู้จักกับตัวอย่างเพลงปลุกใจกันได้เลยค่ะ เพลงปลุกใจที่เด็กๆคุ้นเคยและรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือเพลงชาติ ให้ความหมายความรักและความสามัคคีของคนในชาติค่ะ เพลงต่อมาเพลงฉันรักเมืองไทยให้ความหมายคล้ายๆกับเพลงชาติเหมือนกันค่ะ ก็คือให้ความรักชาติความสามัคคี ส่วนเพลงปลุกใจที่เหมาะสำหรับเด็กๆคุณครูจะยกตัวอย่างมีชื่อเพลงว่าหน้าที่เด็กเราไปลองฟังกันเลยค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คลานแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆฟังแล้วลองให้ความหมายและความสำคัญของเพลงหน้าที่เด็กมานะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ